สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชคแชมป์ มอเตอร์ CHANNEL วันนี้แปมและพี่ปอนจะพา ทุกท่านมาชมรถเนาะ จะเป็นรถเข้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาจะเป็นรถโม่มีอยู่สองยี่ห้อก็คือด้านขวามือแปมเนาะ จะเป็นยี่ห้อ MAN นะคะ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นยี่ห้อ HINO นะคะ ที่เราคุ้นเคยกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปชมทีละคันเริ่มที่คัน
คันแรกนะอ่า
แมนแล้วกันเนาะแปมเรียกแมนแล้วกัน
คนไทยติดปากแมน
แมนแมน
สิงโต ดูเผินๆนึกว่าหมาป่า
สวยสวย มันคือยี่ห้อโลโก้เนาะ คันนี้นะคะเป็นรถปี
บอกเลย
หกหนึ่ง นะคะ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าเนาะ ราคาที่เปิดไว้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีก ห้าหมื่น บาทเนาะ
โอ้
ก็
จริงอ่ะ
จริงจังทำไม
โอ้โห ราคานี้อยากบอกว่าได้โม่ ได้โม่
ได้โม่อะไร โม่อ๋อ
Liebherr ด้วย
ลืมไปว่าคันนี้ เหมือนเฮียเขาจะเคยพูดไว้ว่าขายโม่แถมรถ
<laughs> ขายโม่
<laughs> ประมาณนี้แหละ ที่แค่ที่เขาที่เขาชอบพูด
<laughs> น่าน่าใช่ ขายโม่แถมรถ โม่ Liebherr นะจ๊ะเนี่ยตัวนี้โม่ Liebherr
อ่าไปเดี๋ยวเดินรอบๆก่อน
อ่า ดูดูใครดูกัน อ่า
ดูรอบๆก่อนเนาะ
รูป รูปทรงเขาอาจจะโบราณแต่เขา อย่างทนอ่ะ บอกเลย
ทนอยู่ทนทน
แมน
ก็หัวลากเราเพิ่งขายออกไปหมดเองสามพันล่าสุดที่เพิ่งมาจ้ะ
แมน เอ็ม เอ เอ็น สองแปดศูนย์ นี่ครับโม่ยางสวยอ่ะ
วิ่งรีบ
Liebherr ครับ ตัวนี้ได้เลย
แล้วมันปีหกหนึ่งด้วยนะรถอ่ะ
อ่า ปีสวยมาก รถก็สวยนะ นี่ครับดูชัดซี ชัดซี โอ้โห ถือว่าใช้งานน้อยมากนะครับ
น้อยน้อย
อ่า ใช้
แล้วไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่นะ
รถโม่ สามหมื่นหก
น้อยน้อยมาก
อ่า ถ้าเปรียบเทียบ สามหมื่นหกนี่ รถโม่เขาต้องดูเลขชั่วโมงนะ
เลขชั่วโมงใช่ไหม
อ่าเลขเป็นรูปชั่วโมง นี่นี่ดูเป็นเพจ
อันนี้ได้หกคิวเอ้ยเจ็ดคิว
โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ก็ต้องเจ็ดคิวแล้วครับเนี่ย
คิว เจ็ดคิวพูดผิดพูดผิดโทษทีโทษที
อ่า ดูเนี่ย เอ สเปค เจ็ดคิวนะจ๊ะ สวยพร้อมใช้นะครับ Liebherr ชื่อนี้ไม่ต้องถามแล้วระดับโลก เยอรมันนี่ ตัวนี้
ก็อย่างคันนี้นะคะ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่เมื่อราราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นเนาะใช้เงินดาวอยู่แสนห้าใช้สองแสนห้าพร้อมประกันนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เก้าแสนเนาะก็จะส่งค่างวดเดี๋ยวประมาณสองหมื่นเจ็ดอันนี้คือคร่าวๆนะที่เคยที่คือที่คิดมา
อ่า คร่าวๆตลอดทุกคลิปนะ นี่คือ
คร่าวๆก็เราคิดมาก่อนแล้วไง
คร่าวๆ อ่าคร่าวๆ
คร่าวๆ
เดี๋ยวหาว่าไม่บอก <laughs>
<laughs> เอาคร่าวๆไปก่อนเนาะ
อืม
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ก็ค่อนข้างครบเนาะแต่ว่ามันไม่มีไอไอไอรางรางไม่มีแค่นั้น
รางต่อตัวสามนะ นี่ครับด้านนนสวยมาก
อ่ะเดี๋ยวหนูสตาร์ทให้แล้วกันพี่ก็พาดูเนาะ
มา ในห้องเปิดสตาร์ท ยางพอใช้ได้นะครับ เพราะตัวนี้ได้ยาง เป็นยางเรเดียนนะ ยางเรเดียน โม่เจ็ดคิว ขายโม่แถมรถ สวยจัดครับ
พี่เปิดประตูไม่ได้เหรอ
ตัวนี้คีบแบตรอครับ แบตเตอรี่ไม่มีไฟ อันนี้จริงคันนี้มานานแล้วครับ ยังไม่ไม่ได้โอกาสรีวิวนะครับ รอบรอบนี้ก็เลยรีวิวคู่ด้วยกับฮีโน่เลย อ้าว เอาเลย จะลองโม่ให้ดูนะครับ เอายัง รอเราก็รอสตาร์ทจริงๆ คันเร่งช่วยหน่อยเหยียบคันเร่งช่วยหน่อยอ่า จอดนาน เสียงเครื่องหอมเป็นเอกลักษณ์เนี่ยตัวนี้ อันนี้อะไร ไม่แน่ใจว่ารีโมทอะไรเนี่ย อ้าวไม่ใช่
อ่ะเดี๋ยวหนูจับให้
โอ้ยังไงหมุนละหมุนละอ่าละอ่า
หมุนยังหมุนยัง
อ่าหมุนหมุนนี้หน่อยหมุนนี้หน่อย
หมุนตรงไหน
นี่ไงนี่ไง คลายออกนึง นี่ไงหมุนขึ้นลง
อ่า
อ่านี่
เราต้องจับไว้เหรอ
ก็ดันนะเนี่ย อันนี้ล้างอย่างเดียวนะครับล้างอย่างเดียวโอ้ภายในน่าจะมีเศษเศษ เศษปูนเยอะเหมือนกันนะ
น่าจะเยอะอยู่อ่ะ
เพราะเราก็ท่อออก
เล่นเล่นเล่นแค่นี้แล้วกันเนาะ
อ่า
หนูก็กลัวมันหลุดออกมาเดี๋ยวแม่บ้านบ่น
เราต้องหมุนเราต้องหมุนเข้าไม่ให้ออกมา
หมุนเข้าใช่ไหมหน้านี้ใช่ไหมเข้า
หมุนเข้า ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วเนี่ย ลองดูลองดูก่อน อีกได้อีกได้อีกได้อีกด้าน
ด้านนึงเหรอ
อ่า ออกแล้วเปล่าทีนี้
เฮ้ยออกออกออก
โอ้อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่ง
อันนี้อันนี้
<laughs> โอ้ โอ้
พอละพอละ
อ่า
กลัว
ถือว่าอุปกรณ์ครบนะ ปั๊มไม่ดังครับปั๊มไม่ดัง นะพามาดูปั๊ม ไม่เยิ้มเลยนะ ถังน้ำมันไม่ทะลุไม่รั่วนะครับสวยมาก นะ
ก็ถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยแล้วเนาะ
สมบูรณ์สมบูรณ์ตัวนี้รถใช้งานน้อยครับ
สมบูรณ์เลยแหละ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะคันนี้เราขายโม่แถมรถนะก็แวะเข้ามาชมได้ในราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะคะใช้เงินดาวน์อยู่ที่แสนห้าเท่านั้นนะคะส่งค่างวดแค่สองหมื่นเจ็ดเองแวะเข้ามาเลยนะ
ราคา โอ้สองพันเจ็ด
ใช่ใช่
ใช้ จะบอกว่าไง ใช้แบบทิ้งทิ้งคว้างๆใช่ไหม สองหมื่นเจ็ดเนี่ย มีภายในมีเบาะขาดนิดหน่อยนะครับ
ทำได้ทำได้
เป็นเบาะแคปนะครับ หัวขยันนั่นเอง เดี๋ยวลองเร่ง โอ้ยสะพาน สะพานหย่อน
อันนี้ สายพันธุ์อะไร
สะพาน ไม่ได้เครื่องก็แอร์ หย่อนนิดนึงนะ โอ้ อ่ะราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นนะครับตัวนี้
ใช่แล้วหนึ่งล้านห้าหมื่น
กับ เอ็ม เอ็น สองแปดศูนย์ โม่ Liebherr เจ็ดคิว ตัวนี้นะครับ
ใช่
จะพาไปดู
สองร้อยแปดสิบแรง
คันต่อไป
แต่ต่อไปเดี๋ยวดับคันนี้ก่อน
อันดับเลย
พี่อย่าบิดแรงอะหนูเปิดยากอยู่ดิ
แมนเปิดประตูยากนะ มันเป็นปุ่มต้องกดเข้าไปลึกๆอ่ะ ต้องเอา น้ำยามาฉีดนิดนึง อ่าโอ้เงียบหน่อย
เรียบร้อย
บาพาไปดู
คันที่สองนะคะกับ
ลายเหมือนแบบ คุ้นๆอาจจะเคยเห็นหลายคลิป
ใช่
แต่มันคนละชุดกันนะ
คนละชุดแต่จากที่เดียวกันหรือเปล่า
ครับแบบที่เดียวกันนะครับ
คันเนี้ยอ่าของของของที่เนี้ยเนาะก็เข้ามากับทางเราประมาณสามคันแล้ว
ใช่ครับคันนี้คันที่สาม
คันนี้คันที่สาม ก็คันนี้เป็นรถ มันเป็นรถปีห้าเจ็ดนะคะสามร้อยสามสิบแรงเนาะถ้าคุ้นๆก็หลายๆคลิปที่ทำก็เป็นสามสามศูนย์เช่นกันนะคะ
ใช่ครับชุดเดียวกัน
รุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน
เลขไมล์ตัวนี้อยู่ประมาณเก้าหมื่นโล
เก้าหมื่นใช่ไหม
ครับเก้าหมื่นกิโล โม่สเปคเดียวกัน เอ็น บี เค เอ้ย บี เอ็น เค โอ้ยพูดผิด
อันนั้นมันวงเต้นหรือเปล่าพี่ เอ็น บี เค เหรอ
เอ็ม โอ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เออเออสับสนสับสน
อืม ตามไม่ทันนะตัวนี้ อยู่ดีก็เล่นมุกมา
ยุคหลายหลายยุคหลายสมัย
โอ้
พี่ไม่รู้จักเหรอ บีเอ็น
อืม
เค
นี่ครับสภาพ
อ่ะ มาดูมาดูมาดู
ขายไปสองคันก็บางคันก็ทำสีหัวบางคันก็ไม่ทำสีหัวขึ้นอยู่กับลูกค้าเนาะ
บางคันก็ทำทำสีโม่แต่หัวสีเดิม
อ่า ใช่ใช่ใช่
แต่ที่เราขายไปล่าสุดจะเป็นทำสีโม่ไปแต่หัวเดิม
ครับแล้วก็ส่งมอบลูกค้าถึงที่เลย นะ
น้องค่ะตัดมาให้พี่จอน อ๋อขอบคุณค่ะ
นี่ ถ่ายวิดีโออยู่ดีก็มีได้ตังค์ อ่า
ขอบคุณค่ะ
อยู่ดีมีคนเอาตังค์มาให้
ไม่รับผิดชอบ
อ่า
ไม่เป็นไรค่ะอยู่กับหนูนี่แหละ
นี่ได้ค่าเบียร์เย็นแล้ว
เฮ้ยมันก็ใกล้ใกล้เวลาแล้วนะ
<laughs>
แต่ว่าวันนี้เราเราทำคลิปมาค่อนข้างที่จะไม่มืดมากเนาะพอดีแดดไม่ค่อยแรงมากด้วย
ครับแดดไม่แรง แล้วก็มันมีรถเป็นชุดให้ถ่าย
ใช่ใช่ใช่
นะครับรถเพิ่งมาคันนี้ได้ประมาณวันสองวันนี่เอง
วันเดียว
นะ
พี่อย่าพูดวันสองวันวันเดียว
เอาจำไม่ได้
ถามคนถ่ายรูปนี่
จำไม่ได้
วันเดียว
นี่ หัวเดิมบางๆนะครับรถ
ก็ยางจะเป็นยาง เรียกยางพันไหมพี่
ยางพันเนี่ยตัวนี้ยางพันไม่ใช่ยางพันร้อย นะครับ แมนนั้นเป็นเอ่อ เรเดียนแต่คันนี้เป็นยางคิ้ว นะครับ แท็กซี่นี่ครับรถจะไม่ล้างครับก็จะแดงๆหน่อยแต่ไม่บวมนะแท็กซี่ไม่บวม
ยาง
นะ ไม่บวมนะครับแท็กซี่บวมเครื่อง แห้งๆนะครับ นะ นี่ปั๊มเปียกนิดนึงนะครับ นี่
อันนี้มันสตาร์ทเล่นโม่ได้ปะ
โม่เดี๋ยวลองดูอีกทีนะครับ
อ๋อ
ปั๊มเอ้ยเครื่องถังน้ำมันเดิมนะครับถังน้ำมันเดิมตัวนี้ นะแชสซีนะครับนี่ครับ
แต่ว่าคันนี้มันหกคิวไหม
อ่าหกคิวนะครับนี่
คันนู้นมันเจ็ดเนาะ
ใช่โม่ใหญ่ตัวนั้น นะหกคิว ก็ใส่ไม่ได้ถึงหกคิวล้นแน่นอน
อืม
นะ นี่ยาง
ยางจะเป็นยาง
เป็นยางหล่อดอก
หล่อมานะคะเป็นชั้นๆเลย
นะครับ เห็นได้ชัด
เมื่อก่อนแบบก็ดูไม่เป็นนะ หลังๆมาแบบเริ่มดูเป็น
ถ้า
อยู่กับมันบ่อย
อันนี้ อ่าคุกคีบ่อยจะรู้จักเลยทีนี้ นะตัวนี้ นะครับดูด้านหลังกันนะ รถเก้าหมื่นโล โอ้ เหมือนกับใช้งานอย่างเดียวไม่ล้างทีรถคันนี้
แทบไม่ได้ล้าง
ไม่ค่อยได้ล้างเลยเหรอ
แล้วดูตรงนี้แบบ
อ่าเฟรมท้ายไปก่อนละ เฟรมท้ายเนี่ยจะเอาไม่ได้นะครับตัวนี้แต่ชัดซีก็พอได้ครับชัดซีได้นะ นะ ชัดซีได้นะ
เราล้างน้ำยาเราก็โซๆออกก็ดีแล้ว
อ่า ครับเดี๋ยวต้องล้างหน่อย
อืม
ใส่ปิ้งแน่นอน น้ำยากัดปูนเนาะออกเลย
ไปดูฝั่งโน้นนะคะ
มาพายดูด้าน นี่ครับ
คันนี้สตาร์ทติดอยู่ใช่ไหม
อุปกรณ์ อ่าติดเลยไม่ต้องพ่วงคันนี้
อ่าเดี๋ยวหนูไปลองสตาร์ทให้
สาย control ไปแล้วเส้นหนึ่ง สายขาดไปแล้ว น่าจะเหลือแค่สายคันเร่งนะเนี่ย สายคันเร่ง อ่าจริงด้วยสายคันเร่งครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสายให้ใหม่นะครับ วันนี้ก็ หลายคนถามหาโม่นะครับรถโม่สิบล้อ ตอนนี้ก็มาคู่กันแล้วเอาเลยเอาเลย อากาศดีหน่อยก็เลยถ่ายให้ดูนะวันนี้ อ่า เครื่องนิ่ง แต่ที่จริงเราวอร์มเครื่องรอแล้วก็เลย นะเร่งได้นิดหน่อยนะครับ ถ้าเครื่องไม่ร้อนเราไม่กล้าเร่งนะ ต้องได้อุณหภูมิรถก่อนนะ อ่าถอดแบตเตอรี่ได้เลย อ้าวจริงด้วย สาย control นะครับ รอบเครื่องคันเร่งนะ
ได้ไหม
ใช้ไม่ได้สายโม่ขาด
อ๋อนี่
สาย control ปั๊มมันขาดนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ตัวนี้ โอ้ว่าจะลองให้หมุนให้ให้ดูสักหน่อย
หมดเลย
หมดเลยวันนี้นะครับ ตัวโม่ยังสวยนะครับ นะ เออ
จะมีตรงนี้นิดหน่อยได้อยู่
อันนี้ไม่ขาด
โมค่ะ
ขาดขาดแต่มาแต่นี้ไม่เป็นไรครับเป็นแค่สี่เทียมนะไม่ซีเรียสตัวนั้น นะดูช่วงล่างครับตัวนี้ ก็ได้นะครับได้ได้ได้อย่างเงี้ย ล้างเดี๋ยวเห็นเลยนะครับ แท็กซี่นะครับไม่ ไม่บวมนะครับไม่บวม ก็มีแต่คราบ น้ำปูนกัดนะ อ่าตัวนี้สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ เครื่องนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวผมไปลองโยก ด้านปั๊มดู ว่า มันจะขยับได้เปล่า
ดูภายในไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวเขาลอง ลองดู ปั๊มก่อนว่าจะหมุนได้ไหม
คืออะไร
เนี่ยตัว แกน control ปั๊มน่าจะมีปัญหานะตัวนี้ นะ ลองโยกแล้ว โม่ไม่ทำงาน นะ
แต่เราแก้ไขได้อยู่
อ่าเดี๋ยวจัดการให้นะครับตัวนี้ นะ เพราะมายังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันเพิ่งมาถึงไงเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
นะครับ
ไปเดี๋ยวดูภายใน
ปั๊มมีปัญหาหนึ่งนะเดี๋ยวจัดการให้นะน้องแปมจัดการให้
ไม่หนูว่าจัดการโดยใช้เขาอีกทีหนึ่ง
อ่ามาดูภายใน กันต่อครับตัวนี้
พี่จะขึ้นหรือหนูขึ้น
ขึ้นเลย
อ่ะหนูขึ้นแล้วกัน แทนแทน อันนี้คือภายในนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์มีเบาะคนขับขาดนิดนิดหน่อยหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวทางเราหุ้มให้นะคะ แอร์อย่างเย็นเลยอะ อุปกรณ์ภายในค่อนข้างครบนะคะ นี่เปิดให้ดูเลขไมล์ จึ๊บนี่เลย เก้าหมื่นสามนะคะคันนี้ โอ้มีตรงนี้นิดหน่อยนะคะใส่หาใส่ให้ได้อยู่นะ อ่ะพี่เอา ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะคันนี้เนาะก็สามารถแคปหน้าจอนะคะเอ่อส่งเข้าส่งเข้าไลน์แปม add เบอร์แปมได้เลยนะเบอร์แปมเบอร์ศูนย์แปดสามนะคะ ห้าเก้าห้านะคะสี่สี่สองแปดนะคะก็ add มาได้เลยนะถ้าสนใจคันนี้เดี๋ยวแปมถ่ายรูปเพิ่มเติมให้เนาะ อืมตีเบาะเบาะมันขาดแค่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะเดี๋ยวใส่ให้ ป่ะ อ่ะ ก็สำหรับคันฮีโน่นะคะคันฮีโน่คันนี้เนาะเป็นรถปีห้าเจ็ดนะคะราคาที่เปิดไว้ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนบาท ก็ใช้เงินดาวอยู่ที่สองแสนไปสามแสนพร้อมประกันนะคะส่งค่างวดประมาณโดยประมาณอีกแล้วนะคิดมาแล้วแหละแต่เราก็ประมาณไว้ให้คร่าวๆเนาะก็ประมาณสี่แสนเอ่อสี่หมื่นบาทสี่สิบแปดงวดนะคะสำหรับคันฮีโน่สามสามศูนย์คันนี้เนาะลูกค้าท่านใดนะคะที่หารถโม่อยู่นะคะจะมีอยู่สองยี่ห้อนะที่เช็คแชมป์ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถได้ที่เช็คแชมป์มอเตอร์สาขาระยองนะคะรถจะจอดอยู่ที่นี่เลยถ้ามาไม่ถูกนะเข้า
ได้ครับ
Google Map นะคะพิมพ์ว่าบจกเช็คแชมป์มอเตอร์นะคะมันจะพามาตรงเนี้ยที่แปมยืนอยู่ตรงนี้เลย
อ่า
หรือไม่ถ้ามาไม่ถูกจริงๆเบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์นะคะโทรเข้ามาสอบถามได้เดี๋ยวให้พี่เขาแจ้งเส้นทางอีกทีหนึ่งหรือไม่เดี๋ยวส่ง
ครับ
location ให้เนาะ
ครับ ถ้าอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็โทรมาแล้วกันเนาะ
โทรมาได้ นะคะ
นี่ คลิปนี้ก็พาดูรถโม่สองคันมิกเซอร์นะครับสองคัน
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด
นะ
subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ